ลองลองไปไปจี้นางดูเลยนางเล่น ฮะ
ผิดที่เข้มเนาะ
อะไรก็เข้มผิดค่ะ หนูไม่เคยผิด
ใช่เข้มผิด
เข้ม
สรุปเรื่องนี้ไม่ได้ไม่ว่าแต่ว่าสรุปกลับมาที่เข้มอีกแล้วนะคะ กลับมาคำถามเดิมอีกแล้วอ่ะ
เป็น partner ที่น่ารักไง ก็อย่างที่บอกไปจริงๆคุยคุยคุยกับเข้มตลอดแต่ว่าด้วยมุกกับเข้มอ่ะเป็นทั้งคู่
อ่า
เวลาเหมือนพอคุยกันเสร็จปุ๊บหาย หายหายแบบหายจริง
เขาเป็น partner แต่เราเนี่ยเขินเขาทำไมเนี่ยเป็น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  partner ของเขาด้วย
เออก็ก็คุยกันแต่ว่าพอพอพอคุยสักพัก เงียบหายกันไปแล้วพอมาเจอกันอีกทีคุยต่ออย่างเงี้ยมันเลยไม่จบสักทีเราเลยแบบไม่ได้เคลียร์กันจริงๆสักที
ไม่ต่อแบบไม่ไม่ไม่ต่อเนื่องไม่ต่อเนื่อง
คุยคุยหยุด
คุย
ใช่คุยหยุดลองลองไปไปจี้นางดูเลยนางเล่น ฮะ
ผิดที่เข้มเนาะ
อะไรก็เข้มผิดค่ะ หนูไม่เคยผิด
ใช่เข้มผิด
เข้ม เป็น partner ที่น่ารักไง ก็อย่างที่บอกไปจริงๆคุยคุยคุยกับเข้มตลอดแต่ว่าด้วยมุกกับเข้มอ่ะเป็นทั้งคู่
อ่า
เวลาเหมือนพอคุยกันเสร็จปุ๊บหาย หายหายแบบหายจริง
เขาเป็น partner แต่เราเนี่ยเขินเขาทำไมเนี่ยเป็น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  partner ของเขาด้วย
เออก็ก็คุยกันแต่ว่าพอพอพอคุยสักพัก เงียบหายกันไปแล้วพอมาเจอกันอีกทีคุยต่ออย่างเงี้ยมันเลยไม่จบสักทีเราเลยแบบไม่ได้เคลียร์กันจริงๆสักที
ไม่ต่อแบบไม่ไม่ไม่ต่อเนื่องไม่ต่อเนื่อง
คุยคุยหยุด
คุย
ใช่คุยหยุดลองลองไปไปจี้นางดูเลยนางเล่น ฮะ
ผิดที่เข้มเนาะ
อะไรก็เข้มผิดค่ะ หนูไม่เคยผิด
ใช่เข้มผิด
เข้ม
มันโถอ่ะถ้าใครเชียร์อยู่ถ้ารู้เชียร์อยู่พวกเข้มมุกยังไงดี
กูต้องไปตกลงกันดีๆก่อน
เรือไปต่อไป
ใช่ก่อนที่จะแบบ เอานะ ก็เดี๋ยวไปถามมุกกัน
เอาไปถามมุก
ถามมุกก่อนว่า ผมพูดอะไรได้บ้างตอนนี้ เจอกัน
อ่ะแล้วนี่ยืนนิ่งเลย
อะไรอ่ะงงมากเลยค่ะ คนอีกแล้วมาอีกแล้ว เขาเขาคนอีกแล้วคนอีกแล้ว